สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับครูแนนนะคะ วันนี้ครูแนนมีคลิปวิดีโอการทำความสะอาดห้องเรียนมาให้เด็กๆดูกันว่า การทำความสะอาดห้องเรียนนั้นมีขั้นตอนและวิธีการยังไง เราไปรับชมไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ไปเลยค่ะ
น้องไข่เจียว ตอนเป็นเวรทำความสะอาด เมื่อโรงเรียนเลิก น้องไข่เจียวก็หยิบไม้กวาดหลังห้องมาเตรียมกวาดพื้น เพราะเด็กทุกคนจะต้องทำเวร เมื่อถึงวันเปิดเทอมวันแรกของแต่ละภาค คุณครูจะแบ่งเด็กๆในห้องให้ทำเวรกันคนละหนึ่งวันต่อสัปดาห์ เด็กๆหลายคนเบื่อหน่ายไม่ชอบทำเวร หลายคนก็ชอบหนีเวรด้วยซ้ำ บางคนก็คิดว่ามีภารโรงที่โรงเรียนแล้วทำไมถึงไม่ให้เขาทำ ความจริงแล้วหน้าที่ของภารโรงคือการดูแลความสะอาด และทำความสะอาดส่วนต่างๆของโรงเรียน เพื่อนๆรู้ใช่ไหมคะ ว่าโรงเรียนใหญ่โตมากแค่ไหน การที่ภารโรงต้องรับผิดชอบทำความสะอาดทั้งโรงเรียนนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลย พวกเราที่ใช้ห้องเรียนในแต่ละวันจึงต้องรู้จักดูแลและช่วยกันทำความสะอาดห้องของตัวเอง การที่คุณครูให้เด็กทำเวรก็เพื่อฝึกความอดทน ความมีระเบียบวินัย และที่สำคัญก็คือ สอนให้เรารู้จักรับผิดชอบในหน้าที่ของตนเองนั่นเอง ในกลุ่มของน้องไข่เจียวจะแบ่งหน้าที่กัน บางครั้งก็สลับกัน แต่ส่วนมากจะช่วยกันทำ เพราะเมื่อช่วยกันงานก็จะน้อยลง และเสร็จเร็วขึ้น ได้กลับบ้านเร็วขึ้น น้องไข่เจียวไม่เคยเกี่ยงการทำเวร เพราะคิดว่าอยู่บ้านก็ต้องรู้จักทำงานบ้าน โรงเรียนก็เปรียบเสมือนบ้านหลังที่สอง การทำเวรก็ไม่ต่างอะไรกับการทำงานบ้าน ที่สำคัญการทำเวรเป็นงานที่หนักน้อยกว่าด้วย เพื่อนๆคงไม่อยากให้บ้านหลังที่สองต้องสกปรก มีกลิ่นเหม็นหรือขยะ สิ่งเหล่านี้นอกจากจะไม่น่าดูแล้วยังส่งผลต่อการเรียนด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆต้องช่วยกันทำเวรแล้วก็ดูแลโรงเรียนให้สะอาดด้วยนะคะ
การทำความสะอาดห้องเรียนค่ะ เรามีขั้นตอนการทำความสะอาดห้องเรียนดังนี้นะคะ ขั้นตอนแรก ใช้แปรงลบกระดานลบสิ่งที่ขีดเขียนบนกระดานให้สะอาด นำแปรงไปเคาะฝุ่นชอล์กหรือฝุ่นจากปากกาเคมีออกค่ะ ขั้นตอนที่สอง ปัดฝุ่นที่โต๊ะ ชั้นหนังสือและที่หน้าต่างนะคะ โดยจัดชั้นวางของให้เรียบร้อย ใช้ไม้ปัดฝุ่นปัดฝุ่นละอองที่ชั้นโต๊ะหรือขอบหน้าต่าง โดยอาจใช้ผ้าชุบน้ำ บิดหมาดๆเช็ดอีกครั้งเพื่อความสะอาดยิ่งขึ้นค่ะ ขั้นตอนที่สาม ยกเก้าอี้ขึ้นวางบนโต๊ะนะคะ แล้วกวาดพื้นโดยการยก เก้าอี้ไว้บนโต๊ะเรียนเพื่อให้สะดวกในการกวาด กวาดเศษผง จากซอกมุมต่างๆนะคะ มารวมกองกันแล้ว กวาดใส่ที่ตักผงค่ะ ขั้นตอนที่สี่ กวาดพื้นห้องให้สะอาดนะคะ ต่อไปค่ะ ขั้นตอนที่ห้า หลังจากที่เรากวาดสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ทำการถูพื้นห้องให้สะอาดค่ะ การถูพื้น ให้ถูจากด้านในออกมาด้านนอกนะคะ โดยไม่ให้เหยียบพื้นตรงที่ถูแล้ว โดยให้เลือกใช้อุปกรณ์ให้เหมาะสมกับพื้นห้องด้วยนะคะ ขั้นตอนที่หกค่ะ ยกเก้าอี้ลงจากโต๊ะนะคะ หลังจากที่เราถูพื้นเสร็จแล้ว เราก็ต้องยก พื้นแห้งแล้ว เราก็ต้องยกเก้าอี้ลงจากโต๊ะค่ะ ขั้นตอนที่เจ็ด นำขยะไปเททิ้งให้เรียบร้อยนะคะ เท่านี้ก็จะ เราก็จะมีห้องเรียนที่สะอาดน่าอยู่แล้วนะคะ เรามาช่วยกันสรุปการทำความสะอาดห้องเรียนกันค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่ง ทำความสะอาดจากด้านบนลงด้านล่างนะคะ โดยการ ลบกระดานดำนะคะ ให้สะอาดค่ะ ขั้นตอนที่สอง ปัดฝุ่นที่โต๊ะชั้นหนังสือและที่หน้าต่างค่ะ ขั้นตอนที่สาม ยกเก้าอี้ขึ้นวางบนโต๊ะ แล้วขั้นตอนที่สี่ กวาดพื้นห้องให้สะอาด ขั้นตอนที่ห้า ถูพื้นห้องให้สะอาดค่ะ โดยถูจากด้านในออกมาด้านนอกนะคะ ขั้นตอนที่หก ยกเก้าอี้ลงจากโต๊ะค่ะ ขั้นตอนที่เจ็ด นำขยะไปเททิ้งให้เรียบร้อยนะคะ เท่านี้เราก็จะได้ห้องเรียนที่สะอาดแล้วนะคะเด็กๆ ประโยชน์จากการทำความสะอาดบ้านและห้องเรียนนะคะ นักเรียนว่ามีประโยชน์อย่างไรคะ ช่วยกันคิดค่ะ ค่ะ เกิดทักษะการวางแผนนั่นเองค่ะ เกิดทักษะการตัดสินใจค่ะ แล้วก็ฝึกให้ใช้อุปกรณ์ทำความสะอาดด้วยนะคะ แล้วก็ปลอดภัยจากเชื้อโรคค่ะ ร่างกายแข็งแรง ป้องกันการเกิดอุบัติเหตุได้ด้วยนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆสำหรับขั้นตอนและวิธีการทำความสะอาด น้องไข่เจียวมาสาธิตวิธีการทำความสะอาด ห้องเรียนได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ คลิปวิดีโอนี้คุณแอนหวังว่าเด็กๆจะสามารถทำความสะอาดห้องเรียนด้วยสองมือเรานะคะทำให้เด็กๆมีจิตอาสาในการช่วยเหลือการทำงาน เด็กๆมีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ของตนเอง และเด็กๆก็ยังมีความภาคภูมิใจ ที่เด็กๆได้ช่วยกันทำความสะอาดห้องเรียนด้วยสองมือของเด็กๆเองนะคะ วันนี้คุณแอนก็ขอจบคลิปวิดีโอการเรียนการสอนการทำความสะอาดห้องเรียนไว้เพียงแค่นี้ ไว้มาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย